สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง August Tarot Reader นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเช็คพลังงานราศีเมถุน หรือว่ามิถุน แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ <laughs> เช็คพลังงานรายปักษ์หรือครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภากันนะคะสำหรับราศี มิถุน เรียกอะไรก็ได้ตามที่คุณสะดวกแล้วกันนะ ช่องนี้จะเร็วๆหน่อยนะ จะมีเสียงนั่นเสียงนี่ไปบ้าง แล้วก็เป็นการสับไพ่แบบสดๆ หรือว่าเรียลไทม์ เนี่ยให้ดูกันนะคะ แล้วก็ไม่เครียดนะ ดูเพื่อปรับเอาไปใช้ แล้วก็ดูแบบไม่งมงาย เกริ่นก่อนสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมาเจอคลิปนี้ หรือบางคนอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับวิธีการ ในเรื่องของลัคนาหรือราศีหรือบางคนอาจจะงง เอ๊ะ ตกลงฉันราศีอะไร ก็ดูรายละเอียดใน description box นะคะ แล้วก็จริงๆให้ยึดตามลัคนาจะตรงกว่า ใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์เลยคำว่าวิธีหาลัคนา ลัคนาสถิตก็ได้จริงๆคำว่าวิธีหาลัคนาก็จะเก็ตละ มันจะขึ้นมาก็เข้าไปกรอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดลงไปในนั้นนะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาเองว่าคุณ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีอะไร แล้วก็ยึดเอาตามนั้น ไม่ต้องตกใจถ้าไปเจอว่าเกิดเดือน ธันวาแล้วอยู่ๆไปลง ลัคนาเมถุนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจ นะ ก็ดูได้ทั้งสองอย่างทั้งราศีและก็ลัคนาโดยทั่วไปก็โดยส่วนใหญ่สถิติก็จะแต่ละคนก็จะมี2ราศี หรือว่า1ลัคนาราศีแล้วก็ราศี2อย่างนะคะ ก็ดูได้ทั้ง2อย่าง ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตรงกันทั้ง2อย่างนะ อย่างที่บอกบางคนน้อยคนแหละที่จะทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเดียวกัน เป็นเรื่องปกตินะคะ เรียบร้อยเนาะ ไม่งงเนาะ งงก็คอมเมนต์ไว้ <laughs> เดี๋ยวพี่จะตอบ มาสดๆแบบเรียลไทม์ ไม่มีหยงไม่มีหยุดคลิปอะไรทั้งนั้นแหละช่องเนี้ย <laughs> ไม่ตัดตรงตัดต่ออะไรด้วย บ้านๆสุดๆ บ้านๆไหนก็ไปบ้านๆแหละเนาะ รีแลกซ์ผ่อนคลายค่ะ ทำใจสบายๆ เช็คพลังงานโดยรวมหรือว่าเป็น general reading นะคะ อ่านแบบทั่วไปนะ ก็มันจะตรงมากๆสำหรับบางคนที่มีการรู้สึกว่าอุ๊ย มันดึงดูดจังเลยคลิปนี้อยากเข้ามาดูอะไรเงี้ย หรือบางคนที่ ไม่ได้ติดตามช่องมาก่อน แต่คลิปมันบังเอิญผ่านตามาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็แปลว่าเบื้องบนก็จัดสรรมาให้เจอกันนะคะ เริ่มกันเลยสำหรับเช็ค ขอเช็คพลังงาน โดยรวม ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม ราศีเมถุนกันนะคะ จะบอกก่อนนะ ถ้าใครที่ดูเพลินๆไปหลายๆคลิปของช่องนะ สิ่งที่พี่เห็นนะ จะมาเกือบทุกราศี จะบอกว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้วิ้งว้าว เป็นการ confirm energy ว่า ถ้าใครได้ดูคลิป Solar Eclipse จะเห็นเพราะว่าอะไร การเกิด Solar Eclipse มันทำให้มีการเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงมาก เปลี่ยนแปลงน้อยก็แล้วแต่บุคคล เนี่ยเห็นได้ชัด ราศีเมถุนต้องย้ำก่อนเดี๋ยวพี่อ่านผิด เรียกชื่อราศีหรือลัคนาผิด ไม่แน่ใจว่าที่อ่านมาของราศีอื่นๆผิดบ้างไหม ถ้าผิดนี่ท้วงได้นะ จะได้มีสติกว่านี้ <laughs> ที่คิดว่ามีสติแหละ เพราะว่าอะไร เวลาอ่านไพ่ต้อง มีสมาธิ ต้องอยู่ในครอบแก้วอยู่ในภวังค์ให้ได้มากที่สุด สิ่งรบกวนภายนอกมันเป็นแค่ปัจจัย เรากลับมากันที่หัวข้อการเช็คพลังงานของราศีเมถุนนะคะ คนที่เกิดวันที่ 21 พฤษภาคมจนถึง 21 มิถุนา แล้วก็รวมถึงคนที่มีลัคนาราศีเมถุน เห็นได้ชัดคุณอยู่ใน energy ที่โอเคเลยช่วงนี้เพียงแต่ว่า สำหรับบางคนอาจจะงง มันดีจนคุณงงอ่ะ มันดีจนคุณเริ่มลังเล เฮ้ย มันดีจริงๆเปล่าวะ เฮ้ย มันใช่เหรอ บางคนเนี่ยความรักมันดีจนแบบ เฮ้ย ไม่เคยเจอคนดีๆ ความรักดีๆ หรือรู้สึกดีๆแบบนี้ บางคนอาจจะมีความแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของพื้นเพหรืออายุ อะไรอย่างนี้ด้วยในมุมมองความรัก แต่ว่ามันไปกันได้อะ มันไปกันได้แบบ เฮ้ย คุณไม่แน่ใจ ดีให้ตายใจแล้วจะทำให้รู้สึกเสียความรู้สึกเสียใจทีหลังไหม อย่าเพิ่งซีเรียสค่ะ นะ อยากบอกว่า พี่อยากบอกว่าอย่าเพิ่งซีเรียส ปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะและครรลอง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กับสิ่งเหล่านี้นะ สำหรับมุมมองบางคนที่ ไม่ใช่มุมมองสำหรับ energy บางคนของราศีเมถุนที่ ในเรื่องของความรักโดดเด่น แต่จะมีบางคนในเรื่องของ ชีวิตมันเริ่มดีดีจนงงอ่ะ อาจจะเป็นโอกาสต่างๆในชีวิต คุณได้เริ่มงานใหม่ หรือคุณได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณได้ มีการเสนออะไรบางอย่างเกิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณตั้งรับ แต่ในบางคนเนี่ยใช้ความรู้สึกหรือ energy ของการตั้งรับซะมากกว่า เพราะคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงดีว่าตกลงแล้วเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดี จะเป็นลักษณะอย่างนั้น ค่อยๆดูไปค่ะ หน้าไพ่เห็นชัดว่าใส่ passion กับสิ่งที่เกิด นะ หาแรงบันดาลใจกับสิ่งที่มันมีอยู่ แล้วคุณค่อยๆดูว่าอาจจะไปยังไงจะไปแบบไหน ตัดความลังเลได้เลย ขอให้เคลียร์ภาวะตรงนี้ก่อน เพราะอะไรจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะรับมือมันได้ ไม่รู้ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรยังไง แต่ว่าขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพ เต็มที่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่โอเค หรือยังรับมือสถานการณ์นี้ไม่ได้ก็นิ่งก่อน แต่อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นว่าจะปฏิเสธหรือจะรับเลย หรือไม่รับดีอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งนิ่งแล้วทบทวนปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างให้ได้ชัดมากที่สุดนะคะ มาไปกันต่อ บอกก่อนว่าเป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมนะ จะไม่เจาะจง ไปแบบ มากมายนัก ใครดึงดูดกับคลิปแต่ละคลิปของช่องก็ ดีใจด้วย เพราะทุกคลิปพี่ตั้ง intention อย่างดี ขอให้เป็นการสื่อสารที่ ถูกที่ตรงคนแล้วกันที่ได้มาเจอกันประมาณนี้นะ เนี่ย อ่ะ ชัดๆ อดีตที่ผ่านมาคุณต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆมาตลอด คนหักหลังบ้าง หรือ ความรักมันเปรี้ยๆมาก่อน <laughs> อะไรประมาณเนี้ย คุณเคยเต็มที่กับความรักอ่ะ หรือเคยเต็มที่กับงานแล้วแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับอดีต เราอยู่กับปัจจุบันนะ เราอยู่กับสิ่งที่เจอขึ้น แล้วคุณก็อย่าเอาในเรื่องของในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของคน เรื่องของมิตรภาพ แล้วก็เรื่องของการทำงาน คุณอย่าเพิ่งไป เอาสิ่งที่มันเป็นอดีตมาตัดสินกับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบัน หรือคนปัจจุบันของคุณ นะ เคลียร์ความคิดตรงนั้นก่อน เพราะมันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรมกับเขา ไม่ยุติธรรมกับองค์กรนั้น หรือที่ทำงานใหม่ของคุณ เอาเป็นว่าแค่คุณตั้งรับสถานการณ์ คุณทำความเข้าใจ คุณเรียนรู้ ต่อสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนะ หาข้อดี หาแรงบันดาลใจ บางคนเนี่ยจริงๆแล้ว ราศีเมถุนคุณอยู่ใน process ที่โอเค คุณอยู่ในทีมเวิร์กที่ดีแล้วด้วยซ้ำ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้หุ้นส่วนหรือได้ทีมใหม่ๆ ได้โปรเจกต์ใหม่ ที่มันต่อยอดไปในเรื่องของความมั่นคงได้มากขึ้นแล้วด้วยนะคะ โอเค มาดูกันต่อ สำหรับ Wisdom Oracle มันจะสะเทือนสะเทือนหน่อยนะ เพราะว่าพี่เปลี่ยนมาใช้ขาตั้งกล้องอะ พี่ไม่สามารถจะเคาะ <laughs> อย่างนี้ได้เดี๋ยวมันโยกเยก ใช้แบบหนีบข้างบนก็ไม่ work พี่ควรจะใช้วิธีไหน หรือต้องยึดผนัง แล้วก็แบบหนีบแขวนลอยลงมาแบบนี้หรอ ใครมีคำแนะนำการใช้ขาตั้งกล้องแขวนกล้องอะไร หรือมีลิงก์แนบมา ขอตัวช่วยค่ะ มาดูคำแนะนำจาก Wisdom Oracle นะคะ คุณคะ ราศีเมถุนค่ะ คุณอยู่ในชีวิตที่โอเคแล้วนะ ทุกอย่างมันโอเคแล้วนะเพียงแต่ว่าคุณต้อง เอาตัวเองออกมาจากอดีตอะ ออกมาจากเรื่องแย่ๆที่คุณเคยเจอ โอ้ confirm ว่าคุณอยู่ใน ช่วงชีวิตอะไรดีๆใหม่ๆแล้ว ยอมรับกับตรงนี้มันได้แล้วนะ สำหรับเรื่องของบางเรื่อง เอาใหม่ สำหรับบางเรื่องและบางคน ถ้าคุณคิดว่าบางเรื่องราวของชีวิตมันจบไปแล้วอะ ความรักก็ได้ หรือกำลังรอผลในเรื่องของงานอยู่ หรือมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีการทบทวนของในองค์กรว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณคิดว่ามันน่าจะ จบแล้วแหละ อะไรประมาณเนี้ย จะบอกก่อนเลยว่ามันยังไม่จบ มันยังต้องรอเวลาในเรื่องของคำตอบ อย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งรีบอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็เอาตัวเองออกมาจากอดีตได้แล้ว นะคะ สำหรับบางคนที่ยังอยู่ในวังวนเดิมๆ ความคิดเดิมๆ คุณอยู่กับปัจจุบัน อยู่ในโลกที่มันโอเค อยู่ในพลังงาน อยู่ใน energy อยู่ในสภาวะที่มันโอเคแล้วเนี่ย ชีวิตใหม่ของคุณ new life ขึ้นเนี่ย คุณต้องใช้ชีวิตให้มันมีความสุข ให้มันสนุกกับสิ่งที่มันเป็น เห็นได้ชัดว่าภาวะรอบข้างของคุณที่เกิดในราศีเมถุน มันโอเคแล้วอะ คุณอยู่ในสภาวะที่ ไม่ toxic อะแต่ตัวคุณเนี่ยติดภาวะ toxic จากในอดีตมา มันก็เลยทำให้คุณมีความกังวล มีความนอย ติดกลับมานะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณดึงภาวะตรงนั้นเนี่ยทิ้งกลับไปเลย หรือไม่เอามันมาอยู่กับตัวคุณ อยู่กับโลกที่มันมีสีสันที่มีความสดใสกับชีวิตได้แล้วนะคะ เนี่ย โอ้ กองนี้ใส่ใจเรื่องอะไรเอาใหม่ ไม่ใช่กองนี้ ติดอ่าน Pick a Card อะ จริงๆอะพี่ทำช่องอะพี่คิดว่าจะทำแต่ Pick a Card ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นราศี แต่มีแต่คน request แบบพี่การ์ดทำราศีบ้างนี่ การ์ดทำราศีเหอะอะไรเงี้ยทำก็ทำ มันก็เลยติดปากเวลาอ่านไพ่แล้วใช้คำว่า กองนี้กองไหนล่ะ มันมีอยู่กองเดียวแล้วจ้า <laughs> ใจเย็นๆเนาะ กัดเนาะ อ่ะ มาคำแนะนำจากแฟรี่กันต่อ Energy มันจะคล้ายๆกันหมดเลยอะพอเป็นช่วงเดือนของ Solar Eclipse เดี๋ยวเราดูปักหลังกันว่าพลังงานจะเปลี่ยนไหม พลังงานหลัก เพราะว่าเปิดมาเนี่ยไพ่เนี่ยอ่ะหนึ่งสำรับมีตั้ง40-50 ใบ ได้มาคล้ายกันหมดเลย <laughs> อ่ะคุณต้องผ่อนคลายกว่านี้ต่อการใช้ชีวิตคุณอยู่ใน process ที่ดีแล้ว ต้องมั่นใจตรงนี้นะคะสำหรับราศีเมถุน แต่สิ่งที่เห็นอันหนึ่งที่เป็นอยากจะตีคุณมากเลย กลับมาใส่ใจอาหารการกินหน่อย บางคนกินแต่สิ่งที่ชอบ บางคนเลือกกิน ไม่บางคนแหละ ส่วนใหญ่เลือกกินอ่ะ คุณเลือกกินอ่ะ แล้วก็กินอะไรซ้ำๆ หรือกินอะไรง่ายๆ กินแบบ เอากินอะไรเนี่ยกินให้อิ่มไปอ่ะ แต่ไม่ค่อยได้คำนึงถึงสารอาหารที่มันเข้าไปในร่างกาย บางคนก็ตามใจปาก น้ำหนักขึ้น อะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลที่ดีต่อร่างกายของคุณ You are what you eat นะคะ ฉะนั้นใส่ใจในตรงนี้หน่อย เนาะ แล้วก็ ใบนี้ขึ้นมันมีความคาบเกี่ยวอยู่ เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยนิดนึง อ่ะ ถ้าคุณอยากจะขอพรหรือขอความช่วยเหลือจากเบื้องบน พี่จะใช้คำว่าเบื้องบนนะ เพราะว่าเป็นการอ่านโดยรวม บางคนก็นับถือศาสนาหรือมีความเชื่ออะไรแตกต่างกัน ก็พี่ใช้คำว่าเบื้องบนแล้วกันเนาะ ถ้าคุณอยากขอความช่วยเหลือจากเบื้องบนก็ทำได้นะคะ แต่ว่าคุณต้องดึงภาวะตัวคุณให้เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนในที่นี้เพราะอะไร เพราะว่าคุณมี energy ความเป็น toxic ยึดติดกับภาวะ เครียดภาวะ กดดันตัวเองคิดลบไปก่อนเคลียร์ตรงนั้นให้ได้ อยากจะขอพรอะไรก็ขอความช่วยเหลือจากเบื้องบนก็จัดไป2ใบเลยนะคะ เพราะมันขึ้นมา อ่ะ แล้วก็คุณอยู่ใน process ที่ดีแล้ว คุณอยู่ในจังหวะชีวิตที่โอเคแล้วนะ เรื่องของอดีตให้มันเป็นเรื่องของอดีตนะ ถึงเวลาที่คุณต้องดึง skill งัด skill ของคุณที่คุณมี แล้วก็ใส่ passion นะ เติมไฟให้ชีวิตของคุณ แล้วก็ run กันต่อไปค่ะ ไปกันต่อที่ Angel Answer โอ้พี่จะพูดชื่อไพ่ซ้ำ โอ้ เนี่ย Remain Positive เนี่ยคนยุคนี้ มีภาวะ Energy Toxic อ่ะ เพราะว่าไพ่ Remain Positive ขึ้นมาเกือบ ทุกกองทุกราศี ถ้าคุณต้องเชื่อมั่นและคุณนอกจากเชื่อมั่นในตัวเองแล้วนะ คุณต้องมั่นใจในเรื่องของเบื้องบนที่คุณศรัทธาด้วยนะ รวมกันตรงส่วนนั้น แล้วก็เรื่องของศักยภาพเรื่อง skill ที่คุณมีอ่ะ คุณต้องแบบใส่มันไปเลยใส่ให้มันเต็มที่แล้วก็คิดบวกเข้าไว้ นะไม่คิดลบใหม่ toxic ไม่อะไรแล้วมันเป็นเรื่องของอดีตแล้วเราอยู่ในจังหวะใหม่เราอยู่ในสังคมใหม่ครรลองใหม่ของชีวิตวันแค่พรุ่งนี้ลืมตาตื่นมันก็เป็นเรื่องของวันใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของวันนี้แล้วก็เมื่อวานทิ้งมันไปเรื่องของเมื่อวานเริ่ม step ตรงนั้นก่อนคุณค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วเดี๋ยวมันจะช่วยคุณเนี่ยโอเคขึ้นเองเมื่อไหร่ที่ไปนึกถึงเรื่องของวันนี้ แค่นึกก่อนนอนแล้วจบ แต่ก่อนที่คุณกำลังจะนอนสักครึ่งชั่วโมงคุณต้องไม่นึกแหละ คุณหาเวลาผ่อนคลายรีแลกซ์ให้มันจบแค่ตรงนั้นก่อนที่คุณจะก้าวขึ้นเตียง ก่อนที่คุณจะหัวถึงหมอนคุณต้องเคลียร์ตรงนั้นให้หมดทำให้ได้ในแต่ละวันแล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ จะพูดยังไงดีมันมีความคาบเกี่ยวสองอย่างบางคน ทำอะไรชอบฉายเดี่ยวอะ ด้วยความที่คุณไม่ไว้ใจใคร บางคนก็ให้ความช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไปมันไม่มีความสมดุลสำหรับราศีเมถุนบางคน นะดึงความสมดุลของตัวเองมาใครที่เคยแบบช่วยคนอื่นจนริดรอน ตัวคุณอะ คุณต้องกลับมาดูแล้ว give and take มันต้อง balance แล้วนะส่วนใครที่แบบ เคยถูกหักหลังเคยถูกเบียดเบียนอะไรมาจนกระทั่งว่าคุณสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเอง protect ตัวเองมากๆแล้ว คุณต้องเคลียร์ตรงนั้นเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของบางคนมันไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนี้กับคุณนะคะ ก็ลองหาทีมเวิร์กอะไรที่เป็นทีมเวิร์กเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพนะทุกคนมันมีเกราะป้องกันในตัวเองหมดอยู่แล้วแหละคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองแหละว่า คนคนนี้ควรจะเป็นเพื่อนประเภทไหน คนคนนี้ควรจะเป็นเพื่อนแบบ เฉพาะในที่ทำงานหรือ เพื่อนในที่ทำงานคนนี้สามารถไว้ใจหรือ ขยับกันไปเที่ยวไปอะไรได้มากยิ่งขึ้นคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเพราะทุกคนน่ะมันมีสัญชาตญาณของการปกป้องตัวเองเพียงแต่ว่าคุณอย่าปิดกั้นตัวเองมากจนเกินไปนะ โอ้ย ซาวด์แทร็กมา มากันต่อที่สำหรับ self care ดูในเรื่องของสภาวะจิตใจแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วย เป็นการปิดท้ายกันนะคะ มากันเกือบทุกกองเลย <laughs> เนี่ยรู้เลยว่า toxic มาอีกเหมือนกันเลยกับราศีเมื่อกี้ คล้ายๆกับราศีเมถุนเอ้ยราศีพฤษภ คล้ายๆนะ สำหรับราศีเมถุนใครที่ toxic อยู่ไม่รู้จะเริ่มจัดการยังไงไม่รู้จะเคลียร์ภาวะตัวเองยังไง ใช้ชีวิตมาแบบนี้ตลอดไม่รู้จะจูนยังไงดีอะค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มเขียนค่ะเอากระดาษขึ้นมา พี่แนะนำให้เอากระดาษขึ้นมากระดาษว่างๆเปล่าๆเขียนเลย อะไรที่ไม่โอเคกับชีวิต คนนั้นเคยว่าเรายังไงคนนี้เคยพูดให้เราเจ็บช้ำน้ำใจยังไงคนนี้เคยเบียดเบียนเรายังไงคนนี้เคยยืมตังค์ไปแล้วไม่คืนยังไงเขียนลงไปให้หมด เขียนสิ่งที่ไม่ดีเขียนสิ่งที่ไม่โอเคเขียนลงไปเลย อยากจะเขียนเท่าไหร่เขียนไป นะคะรวมถึงเขียนนิสัยที่ไม่ดีอะไรของตัวเองที่เราอยากแก้ไข เขียนไปด้วย energy เขียนด้วยความรู้สึกทั้งหมด ลงไปบนกระดาษ เขียนจนกว่าคุณจะพอใจเขียนจบแล้ว ให้คุณตั้งจิตเลยว่าคุณจะละทิ้งสิ่งเหล่านี้ แล้วคุณเผา นะ มันจะช่วยกระเทาะ อะไรบางอย่างในใจคุณได้ไปบางส่วนพี่ขอบอกคำว่าบางส่วน นะอาจจะมีบางส่วนที่มันยังเกาะกินคุณแหละแต่มันจะช่วยให้คุณเห็นได้มากขึ้นนะว่าคุณเห็นตัวเองอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ว่าพอคุณเขียนแล้วลูกหนี้จะมาคืนคุณไม่ใช่แต่คุณจะเห็นอะไรในระหว่างที่คุณเขียนเพราะมันเป็นการดึงสติให้คุณอยู่ในกับ เหตุและผล คุณจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณลองสังเกต <coughs> คุณลองสังเกตตัวคุณเองฟังเสียงหัวใจตัวเองฟังร่างกายตัวเองฟังความต้องการตัวเองดูบ้างว่าเราต้องการอะไรสิ่งที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์ความรู้สึกเราจริงๆไหมนะฟังเยอะๆแล้วคุณจะเห็นวิธีการจัดการรับมือแม้กระทั่งกับภายนอกแล้วก็จัดการการรับมือกับตัวเองนะคะหาเวลาไปผ่อนคลายรีแลกซ์กันบ้างบางคนทำงานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูตัวเองนะไปนวดบ้าง <laughs> เพราะใบนี้ขึ้นอ่ะไปนวดบ้างนะคะแล้วก็ถ้านั่งสมาธิ เพื่อผ่อนคลายได้ก็ดี grounding สำหรับใครที่อยู่ในสายการนั่งสมาธิเยอะๆก็จะ get อยู่แล้วว่า grounding คืออะไรแต่คนที่ไม่ get พี่จะบอกว่าก็เป็นการนึกจินตนาการอยู่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกไม่ดีไม่โอเคหรือพลังงานลบหรือความคิดแย่ๆที่มันอยู่ในร่างกายให้คุณ ทำความรู้สึกถึงมันที่อยู่แล้วค่อยๆมันไหลลงไปไหลลงไปไหลลงไปเหมือนภาพเนี้ย ก็ให้มันเชื่อมลงไปสู่พื้นดิน สู่เปลือกโลกแล้วให้มันทะลุออกไปเลยนะแล้วหลังจากนั้นก็คงสภาวะตัวเองดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นรู้การตื่นรู้เพื่ออะไรเพื่อที่คุณทำความเข้าใจกับหัวใจตัวเองมันจะ เนี่ยไพ่มันสอดคล้อง ไปนี่หมายถึงการฟังร่างกายตัวเอง เห็นไหมหัวใจสัญลักษณ์ของการตื่นรู้ ค่อยๆทำค่ะ ตอนนี้คุณยังไม่เก็ตหรอกสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้คุ้นชินกับการนั่งสมาธิ พี่อยากบอกสำหรับการนั่งสมาธิในหน้าไพ่ของ self-care อะไรเงี้ยมันไม่ใช่การนั่งสมาธิแบบลักษณะวิถีพุทธนะวิถีพุทธก็จะเป็นการนั่งแบบนานๆตัดขาดจากภาวะต่างๆแต่ว่าการนั่งสมาธิสไตล์แบบ Oracle ต่างๆแต่ละสำรับของ Oracle จะเป็นการทำความเข้าใจตัวเอง เรียนรู้ตัวเองการตื่นรู้ในที่นี้คือการรู้จักตัวเอง เมื่อรู้จักตัวเองคุณก็จะสามารถไปรับมือกับสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอกปัจจัยภายนอกได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงราศีเมถุนหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายกับสัตว์เลี้ยงบ้างก็ได้ใครไม่มีสัตว์เลี้ยงก็ไป หาสัตว์เลี้ยงคนอื่น <laughs> อย่าไปตีหมาแมวคนอื่นเขานะไม่ได้นะ ไปเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้มันยังโควิดอยู่อะก็ไม่ชัวร์ว่าคาเฟ่หมาแมวเปิดไหมก็ถ้าตรงไหนมันเปิดก็ไปเล่นก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็หาหมาแมวคนอื่นเล่นก่อนละกันมันจะช่วยคุณผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะโอเคครบถ้วน เดี๋ยวคิดว่าครบถ้วนน่าจะไม่มีสารอะไรเพิ่มเติมแล้ว โอเค ครบถ้วนค่ะ ไม่มีข้อมูลใดๆลงมาเพิ่มเติม อ่ะลุยกับการใช้ชีวิตได้แล้วนะคะสำหรับราศีเมถุนคุณอยู่ใน process ที่โอเคแล้วอย่าวิตกกังวลจนเกินไปนะคะอ่ะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้ พูดคุยกันได้นะคะหรือจะบอกเล่า90อะไรก็คอมเมนต์มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยก็ดีเนาะ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับราศีเมถุนที่อาจจะเพิ่งผ่านมาเจอกันก็ทักทายกันอย่างเป็นทางการตอนปิดท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะไปแล้วค่ะเจอกันในหัวข้ออื่นๆอีกต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ